เอาครับสวัสดีครับพบกันกับแก๊งเกมเมอร์ไทยอีกครั้งนะ วันนี้ผมจะมาสอน ใช้โปรแกรม Camtasia Studio แบบละเอียดกันฮะ เมื่อกี้ที่ผมก็ลืมสอนนะ มันนะ แบบ ใส่เพลงเข้าไปด้วยนะ ผมสอนอะ แล้วก็แบบเดิมฮะ ไปก๊อปมาฮะ เห็นไหม อะไรที่ผมทำ intro เมื่อกี้นะ ผมจะมาสอนการใช้ ไอเนี้ยมันจะพูดอีกทำไมแบบละเอียดเลย ละเอียดอ่อนไม่มีแข็งนะ ไม่มีแข็งเลยก็ว่าได้ อืมเอาไหน อ่านี่ตัวรีแมป ยังไม่ได้ลงฮะ วางอะ เนี่ยวางไป เดี๋ยวขอตัดนี่ก่อน เนี่ย ก็เล่น นี่มันกระตุกเล็กน้อยนะ แค่นี้ แล้วลากลากตัวนี้ใส่มา แล้วแล้วแล้วเนี่ย แล้วก็ใส่เดี๋ยวขยายนอกจอนะ เอาตรงนี้เอาตรงนี้กัน นะฮะ ผมจะเปลี่ยนแนว intro แบบจุยเป็นแบบจุยอะ เนี่ยฮะ ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นอะไรที่ดีมาก T H R A H E I เออ แล้วก็เว้นมาอีกบรรทัดหนึ่งฮะ ผมก็เป็นไอ้นั่นนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนละ เพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดนะ no fill no border แค่นี้นะฮะ ไม่น่าเกลียดแล้วเอาเป็นไซส์ ยี่สิบสี่นะฮะโอเคฮะแค่นี้แล้วก็กดเริ่ม นี่บ้า เอาเอาตรงนี้ นี่บ้า เฟี้ยวเจียว เฟี้ยวเจียวเชียวก็กด save ฮะ เนี่ย แล้วคุณอาจได้เสียงรบกวนช่างอะหรือไม่ได้ยินก็ช่างอะ มันก็ต้องชื่อฮะประเดิม ผมจะ เนี่ย สองฮะอินโดสองฮะได้ถ้าเกิดได้เสียงก็เสียงแม่ผมฮะ ช่างฮะ นี่เป็นขนาดตัวเลขนะเดี๋ยวผมเอ้ยไม่เกี่ยว เนี่ย เนี่ย เราปิดก่อนฮะมันลกฮะ เนี่ย นี่เฟี้ยวบ้า แค่นี้แหละฮะ นี่ฮะ intro ไหนวะ intro สอง อันนี้ฮะแล้วก็มาอยู่นี้ฮะ มันก็ลากมันมาใส่นี้ฮะ เดี๋ยวนะฮะ คุณก็กดตรงนี้นะ รอ ก่อนนะไปนะฮะไปนะฮะเฟี้ยวฮะเฟี้ยวฮะ รอ รอมาเลย มาดูเลย รอ บ้าแล้วคุณก็เอาใส่เพลงไปก็ได้ ผมมีเพลงอยู่ อันนี้คลิปอันนี้คลิปเฟลฮะ อันนี้เพลงอันนี้เพลงของพี่ออย เอาเพลงลุงพีใส่ดีไหม <laughs> ฮ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเพลงใส่นะ อ่ะสมมติผมจะเอาเพลงนี้ใส่นะแต่ผมเอาลงอันเนี้ยก็มาใส่สังเกตด้านล่างวิดีโอฮะ ใส่ปะลงไปแค่เนี้ยแล้วก็กดเล่น แล้วก็จะได้ยินเพลงอะ แล้วก็ตัดออกดีไหมเนี่ย ก็ตัดออกได้นะฮะ แล้วก็ตัดโพะแค่เนี้ย เฮ้ยอาจได้เสียงอะไรนะ ได้เสียงอะไรนะใช่ไหม แค่นี้ง่ายเชียว ผมบอกแล้วง่ายมาก อาจได้เสียงอะไรไม่รู้นะ ขอโทษทีนะ พอดีว่าครอบครัวผมนี่ฮะ แค่นี้ ยังไม่อะไรไหมเออ หรือว่าจะทำแบบนี้ได้เดี๋ยวเขาตัดก่อน แบบเนี้ย ผมก็แต่ละคลิปลงกันนะแบบเนี้ยอันนี้เป็นคลิปรั่วๆที่ไว้ทดลองครับแล้วก็ใส่ไป แล้วก็กดเริ่ม แป๊บนึงฮะ
จำเองก็เลย
เฟลนะฮะ คลิปนี้พอดีผมตัดไปแล้ว
บ้าบ้าไปแล้วเนี่ยเป็นไปบ้าไปแล้ว
เนี่ยก็ตัดไป ตัดโชะแล้วก็ลองเล่นดูนะ
รถเด็กถึงแบบออกแบบมาที่อย่างไม่มีที่ปั่นให้นะไอ้ตันเนี่ย
เฟลฮะ ก็ไปได้เนี่ย
รถเด็กยังไม่เห็นยังไม่มีที่ปั่น
คุณต้องอย่า
รถเด็กมันปั่นบ่อยๆออกแบบมาให้ตัน
เอ้ผมเฟลฮะผมเฟลฮะ แล้วก็ตัดไปเลยเอาคลิปอื่น
ไม่เห็นเลยที่มันรถมันตีกันดูเยอะเลย
ที่ผมยังไม่ได้ตัดเนี่ย
เมื่อก่อนพ่อก็เล่นขี่ตอนนี้ที่มันหงายท้องบ่อยจำได้ป่ะไอ้รถรถโฟล์สีแดงๆอ่ะ
เอาเป็น อ่ะสมมติคลิปนี้กัน
ที่มันหงายที่มันหงายท้องบ่อยๆอ่ะ
ลองนี้ตัดต่อยัง ก่อน อ่ะพี่นะพี่นะขอโทษทีครับมัน มันเฟลนะ ก็ เมื่อกี้ผมตัดนะผมลืม นี่ฮะ แล้วก็มีเพลง เนี่ย แค่นี้ วันนี้ก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็เรียกร้องทาง description ทางด้านล่างก็ได้นะ ไม่ได้ห้าม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ